นี้เนี่ย คงจะอยู่กับเขาต่อไปไม่ได้แล้วไหมครับ ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ถ้าผมยกตัวอย่างคุณอภิสิทธิ์นะตอนที่คุณอภิสิทธิ์ลาออกเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ยังคงเป็นสมาชิกอยู่แต่ตอนหลังเพื่อคล้ายๆความ ไม่สบายใจเพื่อเพื่อจะทำให้คณะผู้บริหารชุดใหม่เขาสบายใจเต็มที่คุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปเลยนะไม่ได้เป็นแม้แต่สมาชิกแล้วแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์แกก็บอกว่าท่านกรีดเลือดออกมาท่านก็เป็นสีน้ำเงินอยู่ดียังไงก็ไม่มีทางที่จะไปอยู่พรรคอื่นแต่กับคุณเดียนะครับจริงๆก็เพิ่งเริ่มเข้ามาเส้นทางทางการเมืองพอไปเจอข้อขัดแย้งแบบนี้ในพรรคประชาธิปัตย์ กับพลังประชารัฐคงเป็นไปไม่ได้แล้วมั้งนะแยกกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะ
ตอนนี้เรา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 คิดไม่ตรงกันเลย
เออ ทีนี้อนาคตทางการเมืองส่วนตัวของคุณเดียได้ได้คิดไว้หรือยังว่าจากนี้ยังไงต่อไอ้คำว่าสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะยังคงไว้อีกนานเท่าไหร่ยังไงครับ
จริงๆต้องบอกคุณจอร์จว่าก็ยอมรับนะว่าคิดหนักมากเพราะว่าแน่นอนคือได้ว่ามันกลับมาดูที่หลักการพื้นฐานง่ายๆก็คือว่า เจตจำนงของการมีพรรคการเมืองอะมันเกิดจากการที่เพื่อให้คนที่มีอุดมการณ์ที่มีแนวคิดเหมือนกันมาร่วมกันทำงานเพื่อผลักดันอุดมการณ์แนวคิดนโยบายของตัวเองไปสู่ระบบการเมืองใหญ่เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชนถูกไหมคะทีนี้พอในเมื่อหลักการมันเป็นเช่นนี้แน่นอนเหมือนวันที่เดียตัดสินใจออกจากพลังประชารัฐเพราะเดียก็ได้เห็นแล้วว่า เรากับพรรคสมาชิกอื่นๆน่ะเราคิดไม่เหมือนกันเลยงั้นแน่นอนเดียก็ต้องเป็นคนที่จะตัดสินใจในการที่จะก้าวเดินออกมาแล้วไปหาพรรคการเมืองสังกัดที่มีแนวคิดตรงกับตัวเองและที่ผ่านมาในวันนั้นเดียก็เห็นว่าพรรคที่มีแนวคิดที่ตรงกันก็คือพรรคประชาธิปัตย์และนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเดียถึงตัดสินใจเข้ามาสมัครพรรคประชาธิปัตย์แม้ในวันที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยประชาธิปัตย์ตอนนั้นก็เหลือห้าสิบสองแล้วนะก็ตกใจคนก็มีความสงสัยอีกว่าเอ๊ะแล้วตกลงจะไปยังไงต่อแต่ณวันนั้นเดียก็มั่นใจว่า ไปอ่านอย่างที่บอกคือคำอุดมการณ์สิบข้อของประชาธิปัตย์เรากลับไปศึกษาด้วยกลไกต่างๆของประชาธิปัตย์ที่พรรคการเมืองมันไม่ควรจะเป็นพรรคที่ถูกชักนำหรือครอบงำโดยใครและประชาธิปัตย์คือพรรคที่มันไม่มีเจ้าของอย่างแท้จริงในระบบการเมืองไทยและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเดียถึงศรัทธาและเดียเลือกที่จะตัดสินใจมาเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ พอมาในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนเดียก็คงจะต้องพิจารณาว่าแล้วแนวทางของประชาธิปัตย์กับแนวทางของตัวเดียเองอะยังคงเหมือนกันอยู่หรือไม่แต่ว่าหลังจากที่เดียดูแล้วคุณจอร์จก็ต้องพูดตรงๆว่าการเข้าร่วม รัฐบาล การที่อยากจะเข้าไปแสวงหาประโยชน์การที่อยากจะเข้าไปแสวงหาอำนาจแน่นอนมันปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์แต่หากเราไปพิจารณาให้เดียมันก็เป็นเพียงแค่บุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งของประชาธิปัตย์เท่านั้นมันไม่สามารถนิยามหรือเหมารวมได้ว่าสมาชิกประชาธิปัตย์ทั้งหมดคิดเห็นเช่นเดียวกันกับผู้บริหารในชุดนี้และเดียคิดว่าสมาชิกหลายๆคนที่ออกมาแสดงท่าทีและรวมถึงที่อาจจะไม่ได้ออกมาแสดงท่าทีแล้วเราได้มีโอกาสรู้จักกันในพรรคก็หลายๆคนก็ไม่เห็นด้วยกับชุดผู้บริหารชุดนี้เลยกับการที่นำพาพรรคคือละทิ้งอุดมการณ์เพื่อที่จะเข้าไปสู่อำนาจและประโยชน์ของตัวเองเดียว่าหลายคนก็ยังคิดไม่ต่างจากเดียและเดียก็คิดว่าถ้ามันเป็นเช่นนั้น ตัวเราเองก็ยังมีหวังนะคะกับการที่อยากจะยังอยู่ในพรรคต่อไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าเดี๋ยวว่าประชาธิปัตย์ที่ว่าเนี่ยเดินทางมา เจ็ดสิบแปด ปี มันพิสูจน์อย่างหนึ่งนะคุณจอยก็คือว่าเราเป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าของจริงๆเราเป็นพรรคที่หัวหน้าพรรคคณะผู้บริหารพรรคไม่ได้สืบทอดโดยสายเลือดเราเป็นพรรคที่ไม่ได้สืบทอดจากการยึดโยงเพียงแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ว่าแน่นอนพรรคนะคะก็ปรับเปลี่ยนไปตามคณะผู้บริหารในแต่ละชุดแต่ละสมัยที่ขึ้นมาบริหารพรรคที่ขึ้นมามีอำนาจในพรรคซึ่งนั่นหมายถึงว่าหากในโอกาสวันหน้าแล้วเดียคิดว่าสมาชิกจำนวนไม่น้อยที่ก็ยังคิดเหมือนกับเดียได้มีโอกาสขึ้นมาบริหารโดยที่อยากจะเห็นประชาธิปัตย์กลับมาฟื้นฟูโดยการฟื้นฟูอุดมการณ์ของพรรคให้กลับมาเป็นที่ศรัทธาของประชาชนเดียว่าตรงนั้นอะเราก็ยังเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์อยู่และก็ยังเป็นจุดอย่างที่บอกคุณจอว่าวันนี้ยอมรับว่าคิดหนักว่าระหว่างซ้ายกับขวาเราจะไปทางไหนดีค่ะ
ก็ชั่งน้ำหนักอยู่
ใช่
ยังเหลือความหวังกับพรรค
ใช่
แล้วก็รอดูสถานการณ์ว่าเอ๊ะมันมันจะมีจังหวะได้ได้เปลี่ยนผ่านประชาธิปัตย์อีกสักครั้งหนึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่อยากให้เอาการกระทำของผู้บริหารชุดนี้ค่ะไปเหมารวมว่าสมาชิกทั้งหมดจะเห็นเช่นนั้น
ครับ
การกระทำระหว่างพรรคที่เป็นองค์กรที่เป็นสถาบันกับคณะผู้บริหารในชุดปัจจุบันไม่เกี่ยวกันเลยมันเป็นแค่มันเป็นแค่การกระทำของคณะผู้บริหารชุดนี้เพียงเท่านั้น
ที่จริงตั้งแต่ตอนตอนแพ้เลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยมีใครมาติดต่อมาชักชวนไปอยู่บ้างหรือยัง
ก็มีพูดคุยค่ะ <laughs> จริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวว่าในสังคมการเมืองนะเราก็รู้จักกันหมดเราก็รู้จักกันทุกพรรคเดี๋ยวก็สามารถพูดคุยกินข้าวกับทุกๆพรรคได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นทั้งอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมหรืออะไรก็แล้วแต่เดียเป็นเดียคิดว่าเราเข้ามาทำการเมืองเราสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำตลอดก็คือการที่เราพร้อมจะเป็นเหมือนแก้วอะค่ะที่ไม่ได้เป็นน้ำที่เต็มแก้วแต่ว่าเป็นแก้วที่พร้อมจะเป็นแก้วว่างที่พร้อมที่จะเรียนรู้ใหม่ตลอดเวลาค่ะ
โอเคถ้าถ้าอย่างนั้นวันนี้ถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจแต่อยากจะถามมุมมองที่มีต่อพรรคการเมืองต่างๆว่ามันมันจะมีจุดไหนที่ตรงกับ วิธีวิธีคิดของคุณเดียไหมนะ
ค่ะ
เอาเอาจากเพื่อไทยนี่ยังต้องถามอีกไหม <laughs> เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับประชาธิปัตย์ฉะนั้นการจะไปเห็นด้วยกับการไปอยู่กับเพื่อไทยสมมุติเนี่ยนะในอนาคตเราก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหม มันจะเป็นไปได้ไหมกับเพื่อไทย
อืมคือต้องคิดอย่างที่บอกเลยว่าแนวทางเดียชัดเจนนะว่าเราอยากเห็นเราอยากทำการเมืองเพราะเราเชื่อว่าการเมืองคือสิ่งที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมและเดียว่าการเมืองกลไกการเมืองที่ดีที่ถูกต้องคือหนึ่งมันต้องไม่ทำให้ระบบอุปถัมภ์อะค่ะในการเมืองอะมันเติบโตมากขึ้นพรรคการเมืองสสควรจะต้องมีเอกสิทธิ์และมีเสรีภาพอะในการที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนได้อย่างแท้จริงซึ่งเดียคิดว่าอันเนี้ยไม่ว่าเดียจะไปสังกัดพรรคการเมืองไหนมันคงจะต้องกลับมาถามตัวเองก่อนและคงจะต้องกลับมาพิจารณาก่อนว่าพรรคการเมืองนั้นนะมันตอบโจทย์สองข้อนี้จริงๆหรือไม่ค่ะ
ซึ่งซึ่งเพื่อไทยตอบไหมสองข้อนี้ หรือเป็นคำตอบในตัวอยู่แล้วให้คุณผู้ชมไปพิจารณาดูนะอ่ะอันอันนี้คือมุมมองที่มีที่มีต่อเพื่อไทยนะ ในมุมของพรรคประชาชนล่ะคุณเดียวมันมีอะไรที่ที่ที่ตรงกับ
ค่ะ
วิถีคิดทางการเมืองของเราไหมครับ
จริงๆก็เดี๋ยวว่าทุกพรรคคุณจอร์จ เดี๋ยวไม่อยากไปบอกว่าพรรคไหนที่จะบอกว่าดำร้อยเปอร์เซ็นต์พรรคไหนที่ขาวร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทุกพรรคแล้วก็รวมถึงสมาชิกแต่ละคนก็ยังมีความหลากหลายภายในพรรคอีกแน่นอนว่าในพรรคพรรคหนึ่งมันก็จะมีสิ่งที่เราทั้งเห็นด้วยและอาจจะมีบางจุดที่ที่เราก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดแม้กระทั่งอย่างกระทั่งที่เดียอยู่ในประชาธิปัตย์ทุกวันนี้ใช่ไหมคุณจอร์จสิ่งที่เราคิดว่าประชาธิปัตย์ตอบโจทย์เราสุดท้ายมันก็ยังมีสมาชิกกลุ่มหนึ่งที่ก็เป็นไม่เป็นไปแนวทางเดียวกันกับเราอะค่ะอืม
ถ้างั้นประชาชนมีอะไรอ่ะถ้าสมมติเมื่อสักครู่สองโจทย์ใหญ่ระบบอุปถัมภ์ใช่ไหมความเป็นพรรคประชาชนเขาก็ดูจะไม่ได้เน้นในแง่นี้มากนะ
ใช่ ใช่
ถ้าถ้าในแง่นี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคไหมตรงกับวิธีคิดของเราไหม
คือ นี่ก็ต้องพูดตรงๆว่าสำหรับพรรคประชาชนในวิถีที่ที่เดียศรัทธาในระบบการเมืองเดียก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาขับเคลื่อนในแนวทางอุดมการณ์ของพรรคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสนับสนุนนะคะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่ากระทั่งตอนที่เดียทำหน้าที่สสในสภาอยู่ทั้งการที่โหวตในสภาแล้วมีการโหวตในกรรมาธิการหลายๆครั้งซึ่งสมาชิกของพรรคเองอ่ะก็จะทราบว่าหลายครั้งอ่ะบางทีไปไปมาๆเดียก็ไปโหวตให้กับสมัยนู้นก็คือพรรคประชาชนก็คือพรรคอนาคตใหม่กับก้าวไกลในอดีตเนี่ยเดียก็ไปโหวตให้กับพรรคฝ่ายค้านด้วยซ้ำ
อนาคตใหม่ก้าวไกล หมายถึงถ้าเป็นเป็นเป็นร่างกฎหมายอะไรที่เขาเสนอเข้ามา
ใช่ใช่อย่าง
และโดยธรรมชาติรัฐบาลกับฝ่ายค้านมันต้องไม่โหวตเหมือนกัน
ถูกต้องใช่เช่นอย่างตัวสุราก้าวหน้าใช่ไหมคะหรือว่าอย่างตอนเรื่องพรบสมรสเท่าเทียมเหล่าเนี่ยซึ่งเดียถือว่ามันเป็นเรื่องหลักสำคัญในการคือมันเป็นเรื่องหลักสิทธิมนุษยชนนะคะอย่างตัวพรบสมรสเท่าเทียมเหล่านี้เนี่ยเดียคิดว่าอะไรที่มันเป็นจุดยืนของเราที่มันเป็นจุดยืนทางความคิดของเราอะเราก็ไม่ได้ว่าเราจะต้องเขาเรียกนะโอนอ่อนหรือว่าจะต้องถูกครอบงำจากพรรคที่เราสังกัดเพียงอย่างเดียวค่ะแต่นั่นมันก็ยิ่งทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคุณจอร์จว่าสรุปแล้วพรรคที่เราสังกัดอยู่เขายังเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือเรายังเหมาะกับเขาหรือเปล่าอะค่ะ
แล้วแล้วอะไรที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับวิถีทางของพรรคประชาชน
จริงๆก็ไม่ไม่ มันก็ยังมีรายละเอียดในบางเรื่องนะถ้าถามเดียก็คือว่าอย่างเช่นเรื่องแนวนโยบายเศรษฐกิจของพรรคประชาชนส่วนตัวเดียอาจจะยังมองว่าเป็นแนวนโยบายเศรษฐกิจที่มีความเน้นในเรื่องของรัฐสวัสดิการน่ะค่อนข้างจะสูงแต่เอาละแต่เดียคิดว่าตรงนั้นน่ะมันก็เป็นนโยบายที่มันก็ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้แล้วก็ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งแน่นอนบริบทสังคมเศรษฐกิจที่มันถูกดำเนินไปมันก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนนโยบายให้มันทันสมัยตามยุคต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันก็คงจะต้องกลับมาอยู่ที่หลักพื้นฐานหลัก principle ของพรรคอะค่ะ
ฟังดูก็ยังหวังกับประชาธิปัตย์อยู่นะใช่ไหม <laughs> ยังไม่ได้มองพรรคอื่นเป็นเป็นตัวเลือกอะไรหรือหรือมันมีบางกระแสก็ว่ากันว่าจะไปสนใจสนามกทมเออเป็นไปได้ไหมครับ
คงไม่อะค่ะคุณจอร์จ
ตัดพูดวันนี้เลยเหรอตัดวิธี
ใช่ ค่ะ
เลือกนี้เลย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดียตั้งใจทำการเมืองเพราะเราศรัทธาว่าการเมืองคือ เป็นสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งเดียวกันอย่างแยกไม่ออกระหว่างเรื่องระบบเศรษฐกิจและสังคมมันเป็นเรื่องเดียวกันงั้นคือสนามผู้ว่ากทมเดียคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องกับระบบการเมืองกลไกการเมืองที่เราต้องการอยากจะขับเคลื่อน สังคมไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวเดียเองเป้าหมายที่เดียอยากมาทำการเมืองเพราะอยากเห็นการเมืองกลไกการเมืองที่มันถูกพัฒนาเพื่อทำให้สังคมมันแข็งแรงมากขึ้นงั้นดังนั้นสนามผู้ว่ากทมมันอาจจะไม่ใช่แนวทางที่เราศรัทธาหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะขับเคลื่อนที่เราอยากจะเห็นสังคมในอนาคตค่ะ